โอ้ชิต โอ้ไม่นะ เชื่อเอ้ยตัวเอกเป็น cleric แล้วเนี่ย ผมไม่น่าเชื่อเลยครับว่านี่คือ Dragon Nest Saint Haven นะครับเป็นเกมมือถือนะครับซึ่งก็
ประตู มิติอยู่ด้านหน้าแล้ว ท่านจำเป็นต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ก่อน
ทีเด็ดมากนะฮะ
จึงจะไปยังอีกฟากของประตูได้
เอาละครับ
เป้าหมายอยู่ด้านหน้า บังคับฮีโร่ของเจ้าได้เลย
ครับผม เฮ้ยมาดูเท่ว่ะเฮ้ย นี่มัน Lightning Bolt เชชอบอ่ะมี skill หลบไอ้ยา
skill ของท่านพร้อมใช้แล้ว กดใช้ skill ได้เลย
สมัยก็มาว่ะ ไม่ใช่สมัย ไม่ skill ulti นี่หว่าบ้า เอาว่ะนี่เป็น prologue ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากนะครับ เยสนี่มันเคเบลอสนะครับ ไม่เหมือนเอาเกมมือเหมือนเอา Dragon Nest ทุกอย่างนะครับมารวมเป็นเกมมือถือนะครับสำหรับ Dragon Nest Saint Haven ตัวนี้นะ ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียว เอาว่ะตอนนี้ทหารกำลังสู้เคเบลอสนะครับ เซบิลุสนะครับ อย่าเรียกอะไรก็เรียกเถอะนะครับ
นี่คืออุปสรรคสุดท้ายแล้ว
นี่คืออุปสรรคคือตรงหัวนมของท่าน
ปีศาจอสูรห้วงเวลา ต้องล้มมันก่อน
ครับผม
อดทนเข้าไว้
อดทนไว้
ข้าจะส่งคู่หูไปช่วยเจ้า
คู่หูคือใครล่ะ อ๋อมีคู่หูมานะครับ เยส เฮ้ยมันอึดนะเว้ย
เลือดน้อยแล้ว รีบใช้ท่าไม้ตายของฮีโร่สาย buff เนวิน
ไหนเออร์วินทำอะไรอ่ะ
모두 피할 순 없어.
โอ้ โอ้ยนางใช้ได้อยู่เนี่ย
Monster กำลังจะใช้ skill พลังทำลายรุนแรง
กดเปลี่ยนฮีโร่ได้ด้วย
ใช้ฮีโร่สายควบคุมบาน่ามาสกัด skill ของ monster เถอะ
การ์ดเบรกนะครับ การป้องกันถูกทำลายนะครับโจมตีมันรัวๆ นี่มัน mercenary นี่ไง เหมือนเป็น นักรบนะครับ ชิมุเดะฮะนะ กูคุ้นของมันหมดทุกอย่างเลยผมรู้สึกเฮ้ยผมรู้สึกชอบมาก ตายชนะแล้ว เฮ้ย
หนทางข้างหน้ายังมีอุปสรรคอีกมากมาย
นี่มันเอานักรบในตำนานของ
โปรดอย่าได้ยอมแพ้
ในตัวเกม Dragon Nest นะครับ
ไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ที่ใด
Saint Haven มา เลยนะฮะ
จะมีแสงแห่งความหวังคอยนำทางเสมอ
ครับผม
ตอนนี้ออกไปจากประตูมิติ
ขอให้เจ้าปลอดภัย เจด ป่ะ มาครับพบกับท็อปบิ๊กแบงนะครับโอ้โหแม่งชื่อโคตร อิรังกรันมากเลยนะครับชื่อนี่ดูดีหรือเปล่าวะนะครับนี่ก็เป็นเมือง ปารีสใช่ไหมไม่ใช่ เมืองอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละผมจำชื่อไม่ได้ละ นะครับค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะฮะ เชี่ยนี่มันใช้ได้อะชอบนะครับ นี่อ๋อ Mana Rich นะครับ มีไปยัง Saint Haven Storm Forest นะครับ ผมไป Saint Haven ดิ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นผมได้มีโอกาสได้เข้ามาเล่นก่อนมาทดลองก่อนนะ ในฐานะที่เป็นเกมเมอร์ที่ทำเกม Dragon Nest มาแต่ช้านานนะฮะ แล้วก็มาลงในมือถือเนี่ยก็ค่อนข้าง เปิดโลกมาเปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับ ซึ่งนี่ก็ต้องบอกว่าเป็น Dragon Nest Saint Haven นะครับ เป็นลิขสิทธิ์แท้จาก Eyedentity นะครับผมนะฮะ เป็นเกมมือถือที่ใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องไปทำอีเวนต์มีอะไรหรือเปล่านะ ทานเนื้อว่ะ มีเนื้อให้ทานนะครับ login VIP ว้าว เพจจ้า login รายวัน มารางวัลหูเยอะเนี่ย นับว่าเป็นเกมที่น่าเล่นมากนะครับ สุดๆนะฮะ มอร้านค้าลึกลับ โอ้ มีพวกเศษนะไอวิกัสนะครับผม ไอวิกัสกับเจริญนะครับ โอ้ ใช้ได้นะครับ เฮ้ย ผมว่าผมชอบว่ะ โคตรแจ่ม มี rename ให้ด้วยนะครับ คุณ rename ได้ไหมอ่ะ อ๋อ ค่าใช้จ่าย 50 เหรียญนะครับ Top Big Bang นะครับ Top Big Bang เงี้ยแหละดีแล้วนะฮะ ผมไม่อยากจะเปลี่ยนตัวชื่อเขา ต้องบอกว่านี่เป็นชื่อของทีมงานที่เป็น ID ของทีมงานที่ให้ผมมาลองเล่นก่อนนะฮะ เมื่อหลังจากเกมเปิดแล้วเนี่ย ซึ่งมันก็เปิดวันนี้แหละนะครับ ผมก็จะโดนยึดไปนะครับ ผมก็ต้องมานั่งเล่นเองใหม่ เดี๋ยวดูฮีโร่ดีกว่า ฮีโร่ Top Big Bang อันนี้เป็น lunaria lunaria น่ารัก ว้าว ตูดนี่งอน มันเหมือนเป็นฮีโร่ที่ทุกๆคนคงรู้ว่าเกมมือถือก็จะเป็นสไตล์แบบว่ามีเรียกฮีโร่นะครับ มาร่วมต่อสู้ด้วย อย่างในตัวอย่างโพโลนะครับ ก็จะมีฮีโร่ทั้งหมด3ตัวนั้นด้วยกันนะครับ นี้ก็จะเป็นฮีโร่หลักของเรานะฮะ โอ้ มีอัพดงอัพดาวนะครับ เราต้องหาของมาสกง skill นะครับ ก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย lunaria ทำเป็นเล่นไปแฟชั่นนี่ค่อนข้างเจ๋มแหม่มนะครับ เจ๋มแหม่มคืออะไร มีสกงสกัดอาวุธนะฮะ แฟชั่นนี่ยังไงมีลองใส่ได้เหรอ โอ้โหกีตาร์ว่ะ Yes New Year ลองใส่สคูวันใส่ โอ้แม่งเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สวยสวย มีลองใส่มีผสมนะครับ อาเจนต้าวานอ๋อ นี่ไงของที่เราใส่อยู่นะครับ สวยงาม มี closest school jacket เยสโคตรเกาหลีเหนือ มีลองใส่ เยสโคตรเท่เลยว่ะ New Year Fashion อ๋อ นะครับ โคตรเจ๋ง เยสมีวิดกัตแฟชั่นด้วย <laughs> วิดกัตนี่ชุดวิดกัตว่ะ ชุดอาเจนต้าก็มานะครับชุดอาเจนต้าแม่งใส่ต้องดูเท่มากนะ ชุดเจริญเนี่ยชุดเจริญทรงผมแม่งเปลี่ยนด้วย เฮ้ยแม่งดูหล่อว่ะ เฮ้ยแม่งหล่อใช้ได้นะครับ ผมใส่สคูดีกว่านะครับ สคูที่แม่งก็หล่อ เดี๋ยวก่อนโล่มันเป็นกระดานดำนี่ว่ะ เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ น่ารักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกปีกใช่ไหมเยส นะครับ ผมว่ามันดูดีมากเลยนะ มันเป็นเกมเป็น Dragon Nest สไตล์มือถือที่ดูดีมากนะ School Wing Jacket นะครับ เยโอ้โหใหญ่เบิ้มนะครับ บิกัสนะครับ ปีกบิกัสก็มาปีกอาเจนต้าว่ะ ปีกเจริญ มีหางด้วยไง ลองใส่ ในหางกูวะ มันดุมจุ่มจิ๋มจังเลย เอ้ยนี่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 เอ้ยสวยงาม วิกัส มีหางวิกัสด้วยเหรอ หางอาเจนต้าก็มา หางอีเจริญก็มี โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยแต่ตัว ใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้มีแฟชั่นหมดเลยนะไม่ใช่ไม่มีเนี่ย เอ้ยใช้ได้แต่ว่าตัวพวกนี้ยังไม่มีอะไรใส่ ชอบ เอ้ยโลกมันดูเท่ปะล่ะเอ้ย นี่มีเรียกแล้วนะครับสำหรับสมัครฮีโร่นะครับ เยสซื้อ10 ครั้งมันจะได้ EXP ฮีโร่ส้มนะครับแต่ว่าเราต้อง เป็น VIP 8 เปิดนะฮะตรงนี้เราฟรีอยู่ ฟรีไงกดเลย ปึ๊ดนะฮะอีก7 ครั้งจะได้ฮีโร่ตอนนี้ได้โซของไอสาวแว่นมานะครับ10 ครั้ง 1,500 โอ้ มีเพชรอยู่900,000นะครับกูกดแม่งเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ด กูได้ตัวจับ <laughs> กูมีแล้ว เฮ้ยมาอีกตัวแล้วป่ะ เจ็ดตะลุงนี่มันมาด้วยเหรอ เยสลีโออะไรวะลีโอนาโดนะครับ เป็นเอลอีเมเชียนนะครับ ลุงแม่งมาว่ะ เฮ้ยผมเอาอีก เดี๋ยวก่อนอะไรอะเจริญเหรอ อาเจนต้าโซอ๋อเป็น ผมว่ามันน่าจะเป็น เขาเรียกว่าโซที่เฮ้ย lunaria มาอีกแล้วนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นโซที่เขาเรียกว่า rare นะครับมันเลยแบบว่า ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยของ rare แน่นอนนะครับสีส้มเห็นปะ rare โอเค อีกเว้ยเพชรเรามีเยอะ ไอ DGM ไงเรากดไม่สนใจแล้วนะครับ เฮาเร่ เจสใครอะ ไม่รู้ว่าใคร เทอร์แรม2 ดาวด้วยว่ะตัวแทงใส่ buff ระยะใกล้ครับมีบอกด้วยนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ เอ้ยใช้ได้แจ่มๆนะครับ ไม่ผมว่าทุกคนไม่ชอบดูการเปิดนะครับเราจะได้รู้กันว่าการเปิดเนี่ยมันเปิดได้ยากได้น้อยขนาดไหนนะครับ อาเจนต้ามาอีกแล้วนะครับ เฮ้ย เจ็ด มาว่ะ เจ็ด คาสารนา Control Magician นะครับ เฮ้ยนี่ผมมาโชว์การอัพลงอัพดาวนะครับก่อนที่มันจะเปิดนะฮะ มาอัพไปเลย อ๋อเลเวลไม่พออัพเลเวลดิครับ มีอยู่100กว่าขวดเนี่ย12ไปเลยป่ะ15นะครับเดี๋ยวเราจะอัพขั้นอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปลงดันสักดันหนึ่งนะครับผมนะฮะมาครับเดี๋ยวเราไปลงเนสโชว์กันดีกว่านะฮะหลังจากที่เราอัพ skill รับอัพพวก stat เรียบร้อยแล้วนะฮะมา <coughs> จะมีมินาทอร์เนสนะครับจำกัดที่เลเวล มูนิเซอร์บิลัสนะครับเซอร์บิลัสนะครับ37เลยว่ะ เอาง่ายๆก่อนนะครับเอาง่ายๆก่อน ไปสู้เลย เยสมา ตาโต โอ้กูโดนควิด นี่มันอ๋อคิดถึงจังเลย นี่ผมยังไม่ได้เอาไอ้คาสานะมาสู้นะครับ เชด คิดถึงมากนะครับ มิโนทอร์ เซมิ ฟาดแม่ง นั่นแหละ อะ นั่นแหละถูกต้อง มี support ด้วยนะครับ support ตรงนั้นแหละครับตรงนั้นแหละครับ ฮิวอ่ะ เยี่ยมเยี่ยม เจ้าก็ไม่โง่นี่ใช่ข้าไม่ได้โง่นะ มึงลงมาเถอะมึงลงมาเถอะ นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละ บึ้ม ไอ้เชี่ยโดนขวิดตายสัตว์ไอ้ไม่ใช่กระเด็น ตบมันดิตบมันดิ ตรงนั้นแหละบิ๊กบอมบอมโห เออ นั่นแหละครับ เฮีย คอนเนน่ารักมาก ซับก็ดีนะครับ โอ้ลงมาเถอะลงมาเถอะอยากเจอ อยากโดน ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เออน่ะฟาดไปทีเดียวไปเลยบินครับ งอ วินว่ะ เจ้ามิโนทอร์เนี่ยยังไม่พอนะครับเราไปดูอีกรอบนึงดีกว่านะครับสำหรับ ไปลง nest อีกแล้วนะครับดันเราไม่ลงนะครับเรามี nest ให้ลงนี่เราอยากรู้มี lion scorpion nest ด้วยวะมันคือตัวอะไรวะ จำกัดที่เลเวล37นะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าลองไปลองดูนะครับไปฮะไปลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับกับเซอร์บิรัส nest นะครับผมปรับตัวละครมาแล้วนะครับเอาหญิงสาวล้วนมาเลยนะฮะ มา จัดดิโอ้โห เฮ้ยแกร มันโหดนะ เย็ดมี Freezing Storm ด้วย ตรงนั้นแหละเออบิสาดไป เออ support support หน่อย support หน่อย support หน่อย เออ4,000ไปดิเออโอ้โห มาดิเหลือ3หลอดแล้วนะฮะ เชียเป็น คาซาลานะเนี่ยผมเรียกตามชื่อเกมแล้วกันนะ อ๋อตายว่ะ ชุบได้ไหมชุบได้ไหม กัดเบรกแล้วว่ะ แต่ว่าชุบไม่ได้นะครับ ตายแล้วนี่ผมเอาตัวแท้งออกไปไงเป็นตัวนักเวทล้วนเลยนะฮะก็เลยว่า ทำให้โจมตีได้ลดได้เยอะมากขึ้นนะครับจริงๆต้องบอกว่าตัวละครคาซานะในเลเวลประมาณ20กว่าเองนะครับผมอัพมาไม่เต็มนะ ตรงนั้นแหละ ฟาดมัน เอ้ย ตายนะครับไม่ได้ยืนเก๊กเลยว่ะ ก็ยังชนะเว้ย เอ้ยเอ้ย นะครับนะฮะ ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับ Dragon Nest Saint Haven นะครับเกมมือถือลิขสิทธิ์แท้จาก Eyedentity นะครับก็ตอนนี้ก็เปิดแล้วแหละนะครับนับที่ผมลงคลิปเนี่ยก็น่าจะเปิดแล้วนะฮะถ้ามีอะไร ข่าวคราวนะครับประชาสัมพันธ์หรือว่าอีเวนต์โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับของ Dragon Nest Saint Haven เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นตัวละครผมจริงๆนะครับผมต้องคืนตัว GM ให้เขาแล้วนะครับถ้าผมได้เล่นตัว GM เนี่ยผมจะเทพมากเลยนะผมบอกนะ โอเคครับเจอกันใหม่นะครับกับเกม Dragon Nest Saint Haven นะครับเดี๋ยวจะเล่นตัวละครอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะกันนะครับบ๊ายบาย